ผู้คำดินไว้ให้อยู่บัดนี้ลูกหลานทั้งหลายจะประกอบพิธีงานบุญฉลองอัฐิขอให้ลูกหลานทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลและนานเทินสาธุสิทธิชยโยชยติมรกังมนุษย์สาปิจะสัพเทเทวาจกคันทัพพาุทะยันตาปัายันติ กัปปิตาจานุภาเวนะสะเพจตุวินาสันตุสัพะเสนาอุปคมุงอมททเรทุเรสวาหา ช่ใช่ใช่ใช่คือเสียพูไม่พูนนะครับพู้เด้อขอยจงต้นก่อนผู้ชุดผู้นมาดีๆนในเนอะจังใดก็ได้เนาะทั้งไหนท้าหัวทั้งขาอะไรอ <mí> tốt <toys> <Liverpool> <Nam> cây <coughs> <yelled> rồi tốt cây rồi tốt cây rồi วันพูนึงโยกพูนึงบอส่งสัญนานพพร้อมกันคนมาหลายพอดเนมหลายพอดแล้วแบ่งก็ไหวแบ่เงินก็ไหวไง ฮะมีมีสิบอยู่มีสิบอยู่คู่กับไปเรียวยางคันนั่องแล้วกาวางั้นาบอกว่ามัื่องราเขาจะอยู่อย่างน